ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็น กบยักษ์ ฝันเห็นกบยักษ์ตามตำราเขา ถ้าเป็นในตามตำรานะ การ การฝันเห็นกบยักษ์เนี่ย มีเกณฑ์จะได้เนื้อคู่เป็นพ่อม่าย ฝันเห็นกบยักษ์เนี่ย มีเกณฑ์ได้เนื้อคู่เป็นพ่อม่าย ฝันเห็นกบยักษ์แปลว่า ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงาน หากท่านเป็นอาจารย์ หากท่านเป็นอาจารย์เป็นครู ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ช่วงนี้ให้ระวัง นิดหนึ่ง มีคนจ้องจับผิดคุณอยู่ ช่วงนี้คุณน่ะจะหาเงินได้เยอะ จะมีชื่อเสียงในสายงาน คนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านที่เป็นครู ท่านที่เป็นครู เป็นนักเขียน นักแปลภาษา ท่านที่ทำอาชีพเป็นครูสอนพิเศษ เป็นอาจารย์มหาลัย เป็นครูสอนเด็กเนี่ย จะมีชื่อเสียงมาก แล้วก็หาเงินได้เยอะ แต่ตอนนี้มีคนจ้อง จับผิดท่าน คนที่จ้องจับผิดคุณน่ะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า แฟนเก่า ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามา เพราะอันนี้มันเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวร เป็นไพ่ judgment อันนี้ไพ่เพื่อนเก่า อันนี้มีคนจ้องหาเรื่อง เนี่ยมีคนจ้องหาเรื่อง อันนี้ไพ่ไพ่ใบนี้จะเป็น ไพ่ใบนี้จะเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่าอ่ะ คนที่จ้องหาเรื่องคุณเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่า ให้ทำบุญกรวดน้ำให้เขาไป เลขนำโชค สองแปดแปดสอง สองแปดแปดสอง ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ